กราบนมัสการหลวงตาค่ะ คือหนูก็ปฏิบัติใหม่โดยการนั่งสมาธิกำหนดรู้ลมหายใจ ทีนี้ว่าหนูอยากจะรู้เรื่องการพิจารณากาย ค่ะ ว่าจะเริ่มพิจารณาจากตรงไหน พิจารณากายอะค่ะ หนูไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี
พิจารณากายมันจะเริ่มตรงไหน
หนู
ก็ ง่ายๆก่อนคือลมหายใจเข้าออกนี่คือกาย
มาจาก
เหตุที่อย่างไรเรียกว่าลมหายใจเข้าออกคือกายคือว่า มันเป็นเครื่องปรุงแต่งทำให้ร่างกายเราเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้ถ้าไม่หายใจก็ตาย
ค่ะ
แล้วลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นเครื่องปรุงแต่งทำให้ร่างกายเรามีชีวิตอยู่ได้จึงเรียกว่าเครื่องปรุงแต่งกาย ฉะนั้นลมหายใจเข้าออกเนี่ย จึงเป็นส่วนที่เรียกว่ากาย เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเครื่องปรุงแต่งให้กายมีชีวิตอยู่ได้ อาหารนั้นเป็นอาหารของกาย เป็นอาหารของร่างกาย คือเราต้องกินน้ำกินดินกินซากพืชซากสัตว์กินดินกินน้ำ กินลม กินไฟกินธาตุไฟกินความร้อนอบอุ่นนี่คือเป็นอาหารที่ทำให้
ค่ะ
อาหารที่เติมเข้าไปทำให้ชีวิตมันอยู่ได้ร่างกายอยู่ได้นะ ฉะนั้นไอ้ลมหายใจเข้าออกนี่ก็คือส่วนหนึ่งของกาย
ค่ะ
ที่เราเติมเข้าไปเป็นธาตุกายเนี่ยเป็นร่างกาย ร่างกายประกอบด้วยดินน้ำลมไฟก็เรียกมหาภูตรูปสี่ ตอนนี้วิธีการรู้กายง่ายๆเราก็ เนี่ย รู้ลมหายใจเข้าออก รู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริง โดย ไม่เข้าไปวุ่นวายกับลมหายใจเข้าออกคือลมหายใจเข้าก็รู้ว่าเข้าออกก็รู้ว่าออก
รู้เข้ารู้ออก
เข้าหยาบก็รู้ว่าเข้าหยาบออกหยาบก็รู้ว่าออกหยาบเข้าละเอียดก็รู้ละเอียดออกละเอียดก็ละเอียดบางทีมันละเอียดจนเหมือนกับไม่มีลมหายใจเลย
ค่ะ
เหมือนก็ไม่ได้หายใจก็ไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องโวยวายก็รู้ไปอย่างนั้นแหละเมื่อลมหายใจมันไม่มีลมเหมือนกับมันละเอียดมากจนจับลมหายใจไม่ได้ก็รู้ว่าไม่มีลมหายใจอยู่นั่นแหละ
อืม อืม
คือ ตอนแรกเนี่ย ในขั้นตอนแรกเนี่ยเมื่อเรารู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงนะทุกปัจจุบันขณะนะ
ค่ะ
มันจะปรากฏผู้รู้ก่อนในขั้นตอนแรกโดยสำคัญมาก คือ สังเกตตรงผู้รู้ลมหายใจถ้าความรู้ลมหายใจเนี่ยมีสติสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกไม่ขาดว่าขาดตอนเนี่ยนะ
อืมค่ะ
ลมหายใจมันจะละเอียดและบางเบาจิตใจสงบ พอจิตใจสงบเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า ไม่ว่ามันจะสงบยังไงก็ตาม อย่างนี้ก่อน เมื่อลมหายใจหยาบเราจะสังเกตได้ เมื่อลมหายใจมันหยาบนะ จิตใจก็จะหยาบอารมณ์มันจะหยาบ อารมณ์ที่ถูกรู้ในใจมันจะหยาบ
อืม
ถ้าลมหายใจ ละเอียดปานกลาง อารมณ์หรือความรู้สึกภายในใจเราเนี่ยมันก็จะ ละเอียดปานกลาง ถ้าลมหายใจเนี่ยมันละเอียดบางเบามากเลย อารมณ์หรือความรู้สึกภายในใจเนี่ยมันจะละเอียดบางเบามาก ค่า ลมหายใจเนี่ยมันละเอียดจนเหมือนกับจับความรู้สึกของลมหายใจไม่ได้เลย จะรู้สึกว่า อารมณ์หรือความรู้สึกภายในใจเนี่ยมันแทบไม่มีอะไรปรากฏเลย
อืม
นี่เป็นเหมือนกับเป็นความลับของ วิชาพุทธเจ้าคืออานาปานสติที่เป็นยอดกรรมฐานเนี่ยใน1 ใน 40กรรมฐาน1 ใน 40กรรมฐานที่พระเจ้าให้ไว้40กรรมฐานที่เป็นเครื่องล่อสติสัมปชัญญะให้รู้ไว้เนี่ย อานาปานสติเป็นหนึ่งในยอดที่สุดของกรรมฐานสุดยอดกรรมฐานเรียกว่ามงกุฎกรรมฐาน เพราะฉะนั้น การที่เรารู้ร่างกายเนี่ยดีที่สุดก็คือลมหายใจเข้าออก
อืม
รู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริง
ค่ะ
เนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ย จิตพวกเรามันยังไม่ค่อยมีสติสมาธิปัญญากำลังจิตหรืออำนาจจิตมันจะเข้มแข็งพอมันรู้ๆเดี๋ยวก็ขาดขาดวิ่นวิ่นเดี๋ยวความรู้ก็ขาดขาดวิ่นวิ่นหนีไปคิดฟุ้งซ่านรู้ๆขาดขาดวิ่นวิ่นหนีไปคิดฟุ้งซ่านนี่คือโดยปกติทั่วไปของคนที่ยังไม่ได้ฝึกคือกำลังจิตใจมันอ่อนแอไม่เข้มแข็งมันเด็กอ่อน แต่นี้พอรู้ไม่กี่นาทีอะไม่ถึงนาทีบางทีอะรู้ลมหายใจเขาออกไปกี่ทีวิ่งพลาดไปไหนแล้วส่งจิตออกนอก นี่เมื่อกี้ที่บอก
ค่ะ
กับหนูเนี่ยก็จะส่งจิตออกนอกไปแล้วไปคิดแต่ก็นั้นคิดแต่ก็นี้คิดแต่ก็ดีคิดแต่อนาคตไปกังวลกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ส่งออกไปอีกแล้ว อันเนี้ย แต่เราก็ตอนที่ส่งออกนอกไปเราอย่าไปห้ามแบบบังคับเขานะ ไม่ส่งออก ถ้าเราบังคับให้ดูตัวจะยอมไปนี้ยอมไปนี้ยอมไปไหนโอ้เครียดตายเลยปฏิบัติปวดหัวตาย
ค่ะ
คือเขาจะวิ่งผ่านออกไปยังไงก็ตามแต่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมสติสัมปชัญญะต้องรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก
อืม
เดี๋ยวถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเนี่ยเขาวิ่งผ่านไปไงเดี๋ยวเขากลับมาเอง
อ๋อค่ะ
เพราะเราจะไม่ตายไม่ได้ไปไหนไกลหรอก
ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องกลับมาเอง ไม่ต้องไปวิ่งไล่จับเขามาแล้วไม่ต้องบังคับไม่ให้ออกไป จะเปรียบแบบนี้ จิตที่วิ่งผ่านออกไปเนี่ยรู้ลมหายใจเขาออกบอกให้มันอยู่กับรู้ลมหายใจเขาออกนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมันก็วิ่งผ่านไปตอนนี้มันก็เหมือนกับจิตอ่ะเหมือนกับว่าเรามีลูกเล็กๆซนๆเอามานั่งฟังธรรมหลวงตาด้วย เราก็อยากให้ลูกเนี่ยมันอยู่ฟังธรรมหลวงตา นี่ถ้าเราเด็กมันเล็กๆซนๆเนี่ย เราบอกว่าเนี่ยก็นั่งฟังธรรมหลวงตาไปอย่าไปยุ่งกับเด็ก เด็กไม่ได้ไปไหนไกลหรอกเพราะว่าในนี้มันมีรั้วรอบขอบชิดไม่อันตราย แล้วเราเป็นแม่เขาอยู่เนี่ย ยังไงเดี๋ยวก็ต้องกลับมา
อืม
เขาไม่ไปไกลไหนแล้วเด็กเล็กๆอ่ะเขาวิ่งวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวก็ต้องกลับมาหาแม่แล้วในนี้ไม่มีอันตรายอะไรแล้วก็มีคนดูแลเยอะ อย่างนี้ก็ไม่อันตราย เนี่ยขอให้เราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมคือรู้เรื่องที่พูดคุยกันอยู่กับหลวงตา
ค่ะ
สติแปลว่าระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวอยู่ว่าเนี่ยเรากำลังพูดคุยกันเรื่องอะไร คุยทำกันเรื่องอะไร แต่ ไอ้ที่พูดคุยธรรมเนี่ยมันเหมือนอานาปานสติคือรู้ลมหายใจเขาออกรู้เรื่องที่พูดคุยกันรู้ลมหายใจเขาออก แต่ เราเนี่ยจะรู้เรื่องลมหายใจเข้าออกคือรู้เรื่องที่พูดคุยกันเนี่ยไม่ได้กี่นาทีเพราะอะไรห่วงลูกจิต ว่า ลูกไม่นั่งตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็คอยบังคับว่านั่งตรงนี้อย่าไปไหน นี่ฟังธรรมหลวงตา เอาเราก็บอกอย่าไปยุ่งกับลูกลูกเขาก็นั่งอยู่นี่เนี่ยก็จะฟังไม่ฟังก็เป็นเรื่องของเขาก็ยังเด็กอยู่ เราคุยธรรมะกันให้รู้เรื่องธรรมะที่คุยกันไอ้มีสติสัมปชัญญะรู้เรื่องธรรมะที่คุยกันคือรู้เรื่องลมหายใจเขาออกแหละตามความเป็นจริง ไปเรื่อยๆเดี๋ยวแหละ ไปยุ่งกับลูกแล้วอย่าไปไหนอยู่นี่ไปไหนอยู่นี่อย่างนี้มันจะฟังธรรมรู้เรื่องไหมเนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่อง นี่กรณีหนึ่งคือบังคับให้ออกไป อีกกรณีนึงเด็กมันวิ่งออกไปแล้ว วิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่ เราบอกว่าเด็กวิ่งไปไม่อันตรายหรอกจิตอะ จิตเปรียบเหมือนเด็กอะ มันก็วิ่งออกไปแล้วไม่อันตรายหรอกในเนี้ย มันมีรั้วรอบขอบชิดไม่มีที่อันตรายมีคนดูแลเยอะแยะก็มาปฏิบัติธรรมกัน เราก็นั่งฟังธรรมหลวงตา หันแล้วหันไปมองเด็ก หันไปมองเด็ก เด็กไปไหนเนี่ย เสร็จแล้วก็ ขอญาตหลวงตาโน่นวิ่งไปตามเด็ก วิ่งไปตามเด็กเอาเด็กกลับมา วิ่งไปตามเด็กมันก็ไม่ชอบฟังธรรมนี่มันก็ไปอีกแล้ว มันก็ไปอีกส่งออกนอกไปอีก เราก็ ไม่ไปไหนหรอกเด็กไม่ไปไหนหรอกเราเป็นแม่เนี่ยมันก็อยู่กลับมาเราอะให้รู้อยู่กับเนี่ยพูดคุยธรรมะกับหลวงตาให้สติสัมปชัญญะรู้เรื่องที่พูดคุยอยู่กับหลวงตารู้ลมหายใจก็ออกเดี๋ยวจิตมันก็กลับมาเองที่มันส่งออกนอกไม่ต้องวิ่งไล่จับมัน ไม่เอาละเราก็ขออนุญาตหลวงตาไปไล่จับเด็กมาก่อน มันไม่อยู่เลยเราเห็นหลายคนมาฟังธรรมเอาลูกเล็กๆมาวิ่งไล่จับอยู่นั่นแน่ใจไม่อยู่กับตัวหันซ้ายหันขวาวิ่งไปตามลูกอีกแล้วหันซ้ายหันขวาวิ่งไปตามลูกอย่างเนี้ยมันไปหมดเลยทั้งกายและใจมันไปกับเด็กเลยไปกับจิตเลยไปทั้งยวงเลยยกยวงไปเลยมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันเรียกว่าส่งจิตออกนอกเข้าใจไหม
เข้าใจ
แต่ถ้าเราเนี่ย จิตมันจะวิ่งไปไหนคิดอะไรเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับไอ้มีสติสัมปชัญญะรู้กับลมหายใจเข้าออกนี่นะรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกตามความเป็นจริง ทุกปัจจุบันขณะอย่าขาดว่าขาดตอนส่วนจิตมันจะคิดโน่นคิดนี่อย่าไปบังคับมันเดี๋ยวมันกลับมาเองเพราะว่าเราเป็นแม่มันเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมา เราเป็นแม่มันก็เปรียบเหมือนไงอ่ะก็เรายังไม่ตายเดี๋ยวมันก็กลับมามันจะไปไหนได้ มันไปไม่ไกลหรอกเดี๋ยวมันก็กลับมาเพราะว่าเรายังไม่ตายก็ต้องไปห่วงมาขอให้สติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวพร้อมอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย แต่ทำไมหลวงตาจึงสอนวิชาพลังลมปราณด้วย ถ้าพวกท่านไปเปิดฟังดูนะมีหลายไฟล์ พลังลมปราณเพราะว่าพวกท่านเนี่ยกำลังจิตมันอ่อนแอกำลังจิตมันอ่อนแอคือกำลังสติสมาธิปัญญาสติสัมปชัญญะมันอ่อนแอ มันไม่ค่อยอยู่กับตัวเพราะแป๊บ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 วิ่งตามเขาไปเรื่อยวิ่งตามจิตไปเรื่อย สติสัมปชัญญะมันหลุดแล้ววิ่งตามจิตไปเรื่อยอ่อนแอ อันนี้ก็เลย ก่อนที่จะรู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงก็ต้องฝึก พลังลมปราณอานาปานสตินี่เนี่ยแต่ฝึก เนี่ย ฝึกหายใจให้มันยาว แล้วก็กักลมไว้หายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องพอง แล้วก็ฝึกให้มันหายใจให้ยาวนี้แล้วก็กักลมไว้ที่ท้อง แล้วก็กักลมแล้วลมก็ไม่รั่วเลยลองเอาหน้าไปจุ่มน้ำตอนกักไว้แล้วลองเอาหน้าไปจุ่มน้ำ ไม่มีฟองอากาศออกมาอุดรูจมูกเลย ไม่มีอย่างนี้แสดงว่าเนี่ย มันมีกำลังที่สมบูรณ์บริบูรณ์มาก แล้วขณะนั้นก็ฝึกอธิษฐานจิตปรับธาตุขันธ์แล้วมนต์คาถาที่คาถาที่สั้นๆที่หลวงตาให้ไปได้พอดีหนึ่งกั้นลมหายใจ เนี่ยก็ไปฝึกเอา พอเราฝึกแบบนั้นเสร็จสัก สามรอบสามรอบก็คือบูชาพุทธบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระอริยสงฆ์สักสามรอบเสร็จแล้วเราก็ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำพลังลมปราณแล้ววันหนึ่งทำแค่นั้นก็ได้ นอกจากเราตอนเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็ทำทั้งวันเลย เดี๋ยวก็จะหายเอง
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ เพราะว่าในบทอธิษฐานมันมีบทปรับธาตุขันธ์ด้วยเดี๋ยวก็จะหายเองเนี่ยเราจะแพ้เฉพาะบาปกรรมหนักมาตัดรอนถ้าไม่บาปกรรมหนักตัดรอนก็สักพักหนึ่งก็จะหายถ้าเราทำต่อเนื่องจริงแต่ลมต้องไม่รั่วนะ จะเช็คยังไงว่าลมไม่รั่วคือต้องเอาจมูกไปจุ่มน้ำตอนที่เราอธิษฐานจิตแล้วก็กั้นลมหายใจถ้าไม่มีลมหายใจไม่มีฟองอากาศออกบุ้ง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 เลยก็แสดงว่าไม่รั่วเลย พอไม่รั่วแล้วก็อธิษฐาน ฝึกหัดไม่รั่วในน้ำซะก่อนแล้วอธิษฐานในน้ำต่อไปถ้าเรารู้ว่าเวลาลมหายใจไม่รั่วเนี่ยเรามั่นใจแล้วเราก็ไม่ต้องเอาหน้าจุ่มน้ำแล้ว เข้าใจไหมหลังจากนั้นก็ให้รู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริง ถ้าลมหายใจหยาบ จิตใจหรืออารมณ์เนี่ยมันก็จะหยาบ ถ้าลมหายใจปานกลางละเอียดปานกลางจิตใจหรืออารมณ์มันก็จะ ปานกลางเบาสบายปานกลางถ้า ลมหายใจมัน แทบ ไม่รู้สึกเลยจับความรู้สึกไม่ได้เลยเหมือนไม่หายใจเลยจิตใจก็จะสงบระงับเลยเป็นปัสสัทธิปัสสัทธิคือสงบระงับเรียกว่าสงบทั้งกายสงบทั้งวาจาสงบทั้งจิตใจ เรียกว่าปัสสัทธิคือสงบเลย คือลมหายใจก็สงบกายก็สงบจิตก็สงบเป็นปัสสัทธิ อันนี้เป็นปัสสัทธิ พอเป็นปัสสัทธิอย่างเงี้ยมันก็จิตก็มีกำลังสูงแหละ กำลังสูงมากเลย เป็นปัสสัทธิ พอเราทำอย่างเงี้ยบ่อยๆเนี่ยบางทีมันจิตมันจะรวม วุบ ไป มันเหมือนกับว่า ขาดน้ำตาลอย่างแรงแล้วรวดเร็ววุบ หรือเหมือนกับว่า ถูกดูดเข้าไปในเครื่องดูดฝุ่นได้มีกำลังแรงมากวุบเข้าไปนี่เขาเรียกว่าจิตรวมเป็นฌานเป็นอัปปนาสมาธิ เป็นอัปปนาสมาธิเข้าเป็นองค์ฌานที่หนึ่งวิตกวิจารดับไปคือ ไอ้ ลมหายใจที่รู้อ่ะกับไอ้ผู้รู้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ไอ้ลมหายใจที่รู้แล้วก็จิตที่มันบางเบาที่มันเงียบสงบสงัดแล้วก็ไอ้ผู้รู้เนี่ยมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันวุบเข้าไป เรียกว่าจิตรวม มันรวมไป เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ตอนนี้เหลือแต่อารมณ์เดียวคือเกิดปิติสู้ซ่าสู้ซ่ากายเบาใจเบาเหมือนเหาะเหินเดินอากาศได้แล้วตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็ ไอ้ จิตใจมันก็จะไม่สนใจเรื่องอื่นแล้วมันจะมาใส่ใจหนึ่งเดียวคือ อารมณ์ของปิติสู้ซ่าปิตินี่ก็เป็นเวทนานะ เป็นเวทนาก็มันก็จะสู้ซ่าสู้ซ่ามันไม่สนใจเรื่องอื่นแล้วไอ้พวกเรื่องอื่นๆทั้งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์อาการอื่นๆลมหายใจแล้วมันหายหมดแล้วไม่สนใจมันมาเหลือสนใจหนึ่งเดียวคือ ไอ้ จิตเป็นหนึ่งเดียวมันสนใจความรู้เป็นหนึ่งเดียวคือใส่ใจแต่อาการปิติสู้สู้ซ่าซ่าสู้สู้ซ่าซ่ามันเหาะเหินเดินอากาศได้ แล้วพออาการปิติเนี่ยมันเต็มฐาน 100% ของมันเอง มันก็จะดับวูบลงไป แล้วก็มีความสุขอิ่มเอิบมันจากในใจตีตื้นมันในใจ ตีตื้นอิ่มเอิบที่สุดเป็นสุขที่สุดสุขที่สุดในโลกสุขที่สุดไม่เคยสุขแบบนี้ก็คือเป็นเวทนา แต่เป็นสุขแบบล้นเลย อันนี้ก็ จิตใจเนี่ยมันก็ใจเนี่ยมันก็จะไม่ไปสนใจอย่างอื่นเลยไม่ใส่ใจอย่างอื่นมันจะไปสนใจแต่ อารมณ์ที่เป็นสุขอย่างเดียว พวกนี้มันไม่ไปสนใจแล้วนะลมหายใจก็ออกหรือพุทโธพุทโธอะไรไม่ไปสนใจแล้วมันจะเหลือหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเรื่อยไปคือเหลือปิติอย่างเดียวที่ใส่ใจพอเหลือเป็นสุขก็จะเหลือสุขอย่างเดียวที่ใส่ใจ แต่นี้พอสุขมันเต็มฐานแล้ว 100% ปุ๊บมันก็จะ สุขมันก็หายไปเหลือแต่ความเป็นอุเบกขาเป็นแต่อุเบกขาฌานคือไม่สุขไม่ทุกข์ สงบเงียบเหมือนจระเข้กบดาน เงียบเป็นจระเข้กบดานแต่ไม่ใช่เงียบสงบมืดนะถ้ามืดแสดงว่านั่งหลับ ไอ้นี่มันสงบเงียบสว่างเหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์มันเป็น15 ค่ำข้างในใจอ่ะแล้วมันก็กวงหัวจดเท้ากวงหน้ากวงหลังนี้ตัวเราเนี่ยถูกคว้านเหมือนถูกคว้านออกไปเลยแล้วก็ กวงเลยคนยืนข้างหน้าเราข้างหลังเรามองทะลุถึงกันหมด กวง แล้วก็กวงหัวจดเท้ากวงหน้ากวงหลัง แล้วก็เงียบนิ่งสงบเหมือนจระเข้กบดานแล้วก็สว่างมีลักษณะ3อย่างประมาณ3ประการนี้ แล้วก็อย่างอื่นไม่จะไม่สนใจแล้วสนใจแต่อุเบกขาอารมณ์อุเบกขาอย่างเดียว มันจะสนใจอย่างเดียวแต่อุเบกขาเนี่ยอารมณ์อุเบกขาอย่างเดียว ไม่อยู่ในความสนใจเลย แต่ถ้าจะทำต่อก็ไปอากาสานัญจยะอันนี้ก็ไม่จำเป็นนะแต่ถ้าจะทำก็ทำก็จะไปต่ออากาสานัญจยนะคือไม่ใส่ใจอารมณ์อุเบกขาแล้วใส่ใจแต่ความว่างเวิ้งว่างเหมือนจักรวาล ในโลกนี้ทุกอย่างในจักรวาลนี้ทุกอย่างหายไปหมดเลยเหลือแต่ความว่าง กับตัวเราผู้รู้ความว่าง เหลือแค่สองอย่าง แล้วก็คือเหมือนกับตัวเราได้อยู่ในอวกาศเลยพูดง่ายๆเหมือนเราตัวเราอยู่ในอากาศเลยแต่ไปใส่ใจแต่ความว่าง ความว่างของอวกาศ ตอนนี้เราจะรู้เองได้ว่ามันเหมือนตัวเรา เนี่ยคือพอเหลือแต่ความว่างแล้วก็ไม่ใส่ใจอารมณ์อุเบกขา มันใส่ใจแต่ความว่าง มันก็จะว่างเวิ้งว้างไพศาลเหมือนอวกาศเหมือนตัวเราอยู่ในอวกาศแล้วก็ไม่มีโลกดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ไม่มีอะไรเลยมีแต่อวกาศกับเรา แล้วก็แต่รู้สึกว่าเราเนี่ยมันยังขวางเกะกะอวกาศอยู่ ก็เอาตัวเราเนี่ยให้มันเวิ้งว้างออกไปอีกไม่มีตัวเรา จะทำไงได้ให้ไม่มีตัวเราอะเอาระเบิดปรมาณูหย่อนมาในตัวเราก็ได้ระเบิดตู้มไปทีเดียวให้ไม่เหลือตัวเราเลย ไม่มีตัวเราแล้วเหลือแต่จิตหรือวิญญาณในอวกาศ จิตหรือวิญญาณของเราในอวกาศ ตอนนี้เหลือจิตและวิญญาณอากาศมันไม่ใส่ใจเรื่องอื่นเลยไม่ใส่ใจเรื่องอื่นเลยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเสียงสีอายตนะอื่นๆเนี่ยมันก็รู้อยู่นะแต่มันไม่ใส่ใจมันเหมือนกับไม่รู้เลย ไม่ใส่ใจเลยมันมาใส่ใจหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเรื่อยมา ตั้งแต่ใส่ใจปิติไม่ใส่ใจปิติมาใส่ใจสุขไม่ใส่ใจสุขมาใส่ใจอุเบกขาไม่ใส่ใจอุเบกขามาใส่ใจอากาสานัญจายนะเวิ้งว้างว่างเปล่าเหมือนอวกาศไม่ใส่ใจอากาสานัญญะมาใส่ใจระเบิดตัวเองทิ้งไปหมดเลยให้ตัวเองก็ไม่มีตัวตนเลย แล้วก็ พอเสร็จแล้วก็ไม่ใส่เหลือแต่วิญญาณจิตวิญญาณในอวกาศก็ไม่ใส่ใจจิตวิญญาณอากาศให้มันว่างไปหมดเลยว่างแต่จิตวิญญาณด้วย หรือว่าเพ่งด้วยอำนาจของฌานเนี่ย รู้อยู่รู้ตัวจิตวิญญาณที่มันคิดนึกตึกตอมปรุงแต่งกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกได้แต่มันไม่ได้แบบเป็นมันไม่ได้เป็นคิดฟุ้งซ่านเหมือนแบบตอนที่เข้าฌานแล้วนะแต่ในใจเนี่ยมันยังมีความรู้สึกว่า มันพูดอยู่กับความว่าง มันไม่มีกายไม่มีกายไม่มีจิตแล้วไงตอนนั้นน่ะแต่มันยังพูดอยู่กับตัวมันเอง แต่มันไม่ไปฟุ้งซ่านคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้แล้วมันไม่มีแล้วเพราะมันไม่ใส่ใจตั้งแต่แรกแล้วไม่ใส่ใจตั้งแต่ไอ้ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสภายนอกมาแล้วก็ไม่ใส่ใจร่างกายแล้วเพราะร่างกายก็ระเบิดไปแล้ว แล้วมันเหลือแต่จิตตอนนี้มันจิตมันพูดกับจิตเอง จุกกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไม่เป็นภาษาอะไรแล้ว แต่มันรู้แล้วมันก็ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นี่อุ้ยมันเบาบ้าเว้ยทำไมเบาอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหทำไมเป็นไอ้โอ้ยนี่เฮ้ยไอ้วิญญาณนี่มันขวางจริงๆว่ามันเกะกะอวกาศจริงๆวะ ก็มันก็พูดกับตัวมันเองไงแน่ แล้วมันก็ ไม่ใส่ใจวิญญาณเลยมันว่างเวิ้งว้างดุจอวกาศไปเลยวิญญาณหายไปหรือว่าอำนาจของฌานเนี่ยมันก็รู้ไอ้ที่มันพูดกับตัวมันเองเนี่ยจนกระทั่งมันไม่พูดกับตัวมันเองหายไปเหลือแต่ความว่าง ไม่มีคนพูดกับตัวมันเอง เนี่ยผลว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอากินจัญญายตนะ พออากินจัญญายตนะแล้วก็อธิษฐานจิตว่าให้มันอยู่ในสภาวะอย่างเงี้ย3 วัน 5 วัน 7 วัน อยู่เงี้ย3 วัน 5 วัน 7 วัน ถ้าอธิษฐานจิตแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย ยังไม่ครบที่กำหนดอธิษฐานไว้เนี่ย3 วัน 5 วัน 7 วันมันจะติดต่อเชื่อมโยงกับร่างกายนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันไอ้ร่างกายเนี่ยมันไปก่อนแล้วไงตั้งแต่อากาศตั้งแต่ไอ้อากาสานัญจนะมันก็ระเบิดร่างกายทิ้งให้หมดแล้วเหลือพอวิญญาณัญจายนะมันก็ระเบิดจิตทิ้งให้หมดแล้ว มันเลยติดต่อกายกับจิตไม่ได้มีสัญญาก็เอามาใช้ไม่ได้มีขันธ์ห้าก็เอามาใช้ไม่ได้มันเลยเหมือนคนตายนั่งไว้น่ะ3 วัน 5 วัน 7 วันเหมือนคนโดนวางยาสลบ แล้วก็ติดต่อตัวเองไม่ได้แล้วยังไม่ตายแต่ติดต่อตัวเองไม่ได้แล้ว แต่ไม่ใช่ว่า พวกที่ถอดจิตไปเที่ยวนรกสวรรค์อะไรนะไอ้นั้นหลงนะไม่ใช่คนละเรื่องเลยพวกนั้นน่ะหลงตั้งแต่แรกแล้วไม่ได้ถอดจิตไปแล้วมันหลงอยู่ในความคิดเที่ยวอยู่ในความคิดตัวเองแต่ไม่ได้ไปจริงหรอก ทีนี้ ไอ้พวกที่ เข้าตรงเนี้ย มันก็จะอยู่ในนั้นแหละ3 วัน 5 วัน 7 วันแต่มันติดต่อตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าไฟมันไหม้มาเนี่ย กำลังเข้าอยู่เนี่ยมาถึงตัวเองแล้วเนี่ย มันติดภายในเนี่ยไอ้รู้เนี่ยไอ้ธาตุรู้มันไม่ดับเนี่ยธาตุรู้มันไม่เกิดไม่ดับไม่แตกแล้วมันจะทำลายมันยังอยู่นะมันติดต่อตัวเองไม่ได้แล้วไปอยู่ที่ไหนอะ ยังไม่ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ในวิญญาณธาตุหรือธาตุรู้เดิมที่มันลอยมาก่อนที่มาเข้าไอ้ มาเข้ากับสเปิร์มของพ่อกับไข่ของแม่ที่รวมกันเป็นก้อนเลือดอะ แล้วก็วิญญาณที่เราภาษาไทยเราเรียกว่าวิญญาณลอยมาเข้าอะ ดังนั้นมันไปอยู่กับวิญญาณนะวิญญาณเดิมอะวิญญาณดั้งเดิม วิญญาณดั้งเดิมที่มันลอยมา เข้ามาผสมอะแต่มัน ไม่ติดต่อกับขันธ์ห้าได้อีกแล้ว แต่มันไม่ได้ตายนะแล้วมันก็ไม่ได้ลอยหนีออกจากร่าง มันไม่ตายแต่ติดต่อไม่ได้ด้วยอำนาจอธิษฐานจิตในฌาน แล้วก็อยู่ในนั้นเนี่ย3 วัน 5 วัน 7 วันเหมือนคนวางยาโดนวางยาสลบหรือคนตาย ไอ้ตอนเนี้ยเขาต้องบอกว่าต้องเข้าไปเป็นที่เป็นทาง ใส่กุญแจล็อกเอาไว้เอาป้ายมาติดไว้เฮ้ยจะเข้า เนวสัญญานาสัญญาเยอะนะยังไม่ตายนะใครอย่าเอาไปเผานะ <laughs> ก็ต้องบอกเขาติดป้ายไว้เลยอย่ามากวนอะไร เขาก็จะไม่กวน นี่ก็เข้าอยู่นั้นแหละ แล้วก็ตอนนั้นมันพักเลยพักจิตสมบูรณ์มากเลย พักจิตสมบูรณ์ พระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านเข้าต่อถึงสัญญาเวทีนิโรธได้ นิโรธสมาบัติที่9ได้ ท่านก็จะเข้าไปพักในเนี่ยไปพักในเนวสัญญานาสัญญาจตนะจนไฟธาตุแตกแล้วแล้วก็ออกมาแล้วก็ตาย ออกมาโดยไม่ได้ตายในฌานนะคือไปพักซะก่อนจน ไม่เจ็บปวดทุกข์ทรมานในไฟธาตุแตก แล้วก็พอไฟธาตุแตกหมดแล้วท่านก็ ถอยฌานออกมากลับออกมามาเป็นปกติแล้วก็ มรณภาพคือตายไม่ตายในฌานนะตายในสภาพปกติ พระอรหันต์จะไม่ตายในฌานนะพุทธเจ้าพระอรหันต์จะไม่ตายในฌานเพราะว่าถ้าตายในฌานจะต้องไปเกิดในชั้นพรหม ถ้าหลุดจากชั้นพรหมแล้วพ้นจากชั้นพรหมแล้วไม่ตายในฌาน ตรงนี้ แล้วก็เรียงอารมณ์ลำดับมาอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าจะไปต่อสัญญาวินิโรธมันต้องเป็นพระอรหันต์เพราะว่า สัญญาวิธินิโรธคือนิโรธแปลว่าดับทุกข์ สมาบัตินิโรธสมาบัติสมาบัติแปลว่าต่อเนื่องดับทุกข์อย่างต่อเนื่องก็มีได้เฉพาะอรหันต์ นี่ได้พระอรหันต์แต่ตำราเขาว่า ในตำราเขาว่าอนาคามีก็เข้าได้ แต่หลวงปู่มั่นนะกับความเห็นเราว่า มันได้แค่เพราะได้อรหันต์ เข้าได้อรหันต์ อรหันต์คือ ไม่ต้องทำท่าทำทางเข้าไม่ต้องหลับตาเข้าได้ตลอดเวลาคือเป็นนิพพานตลอดเวลา24 ชั่วโมง ตลอดเวลาเป็นอัตโนมันเป็นอัตโนมัติไปเลยโดยไม่ต้องทำ ดังที่พระสารีบุตรท่านกล่าวว่าเขาถามว่าพระสารีบุตรทำไมท่านจึงผ่องใสนักเพราะพระสารีบุตรเพิ่งออกมาจากสัญญาวินิโรธ ออกมาจากนิโรธสมาบัติเนี่ยคือเป็นสมาบัติที่9มันเลยฌานไปเราจะไม่เรียกว่า เรา9เนี่ยอันที่9เราไม่เรียกว่าฌาน9เรียกว่าฌานแค่8เพราะ9แล้วเป็นสมาบัติแล้วเข้าได้เพราะอรหันต์ แต่เวลาเข้าเนี่ย เขาถามพระสารีบุตรว่าตอนเข้ามีเจตนาเข้าไหมไม่มีเจตนาเข้าแล้วออกมีเจตนาออกไหมไม่มีเจตนาออกตอนอยู่มีเจตนาทรงอยู่ไหมไม่มีเจตนาทรงเลยไม่มีเจตนาเข้าไม่มีเจตนาทรงไม่มีเจตนาออกเพราะว่า เจตนาเนี่ยมันเป็น สังขารในปฏิจจสมุปบาทยังเป็นสังขารในอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังคือเป็นสังขารในเป็นเหตุที่ทำให้เกิดต้องไปรับกรรมเพราะว่าถ้ายังมีเจตนาอยู่เนี่ย มันจะต้องรับกรรม เพราะฉะนั้น เช่นว่ากฎหมายอาญาก็มาเขียนเนี่ย ถ้ากระทำผิดโดยเจตนาเนี่ยจึงจะมีโทษจึงจะมีความผิดถ้าไม่มีเจตนาไม่มีความผิด บัญญัติ227ข้อศีลของพระเนี่ย โดยหลักทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเจตนาถึงจะผิดศีลไม่เจตนาไม่ผิด ไม่เจตนาไม่ผิด นี่ โอ้ยแต่ผิดทุกอย่างเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะเดินไปไหนก็ไม่ได้เหยียบสัตว์ตายทำอะไรตายไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมันผิดหมดเลยตอนเนี้ยคือต้องเจตนาถึงจะผิดถึงจะไปรับกรรมถ้าไม่เจตนาไม่มีความผิดไม่ต้องรับโทษไม่ต้องรับกรรมแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ายังพ้นจากเจตนาแล้วไม่ไปเวียนว่ายตายเกิดรับกรรมอีกแล้ว เพราะฉะนั้น ท่านจึงไม่มีเจตนาที่จะเข้า สมาบัติ9ไม่มีเจตนาที่จะทรงสมาบัติ9ไม่มีเจตนาที่จะออกจากสมาบัติ9คือ มันเป็นไปโดยสถานะที่อัตโนมัติ มันพ้นเจตนาไปแล้วคือพ้นจากเจตนาที่เป็นไอ้นั่นแล้วอรหันต์เนี่ยพ้นจากเจตนาแล้วการคิดกับพูดของท่านพ้นเจตนาในทางที่เป็นกรรมแล้วคือคำว่าพ้นเจตนาที่เป็นกรรมหมายถึงว่าไม่มีตัวเราเข้าไปมีส่วนได้เสีย การคิดการพูดการกระทำของเราเนี่ยไม่มีตัวเราก็มีส่วนได้เสียมันจึงเป็นความรู้ที่ไม่ปรากฏตัวตนของผู้รู้ไม่ปรากฏฝ่ายผู้รู้ปรากฏแต่ สิ่งที่ถูกรู้เมื่อปรากฏแต่สิ่งที่ถูกรู้มันจึงไม่มีตัวเราเนี่ยเข้าไปเป็นผู้รู้แล้วมีส่วนได้เสีย ถ้ามีตัวเราก็ไปรู้มีส่วนได้เสียมันจะมีสังขารโดยมีเจตนาโดยเราเป็นผู้มีเจตนาพอรู้เสร็จแล้วมันก็จะเอามาคิดเอาผู้กระทำโดยมีตัวเราเนี่ย เป็นผู้บงการในการคิดการพูดการกระทำแล้วเข้าไปมีส่วนได้เสียมันเลยต้องไปรับผลของกรรม แต่ถ้ามันปรากฏแต่ที่พูดกับหนูเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ย คือมีแต่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์อาการที่ถูกรู้แต่ไม่ปรากฏไม่เคยคิดถึงฝ่ายผู้รู้เลยไม่มีผู้รู้ปรากฏในใจเราเลยมีแต่สิ่งที่ถูกรู้ถูกรู้ผู้รู้มันว่างเปล่าไปหมดเลยว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอันนี้คือมันพ้นจากเจตนาพ้นจากอวิชชาพ้นจากกรรมไปหมดเลย เข้าใจไหมนี่พูดละเอียดไปเลยทีเดียว จนถึงจบเลย